สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ลูกปิดเทอมไม่ค่อยได้ทำต้นไม้นะครับ คืนนี้มีเวลามา อัปเดตมาดูต้นไม้กันนะครับ ที่ทำกันทิ้งๆไว้ เป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวต้นแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวว่านะจะทำสัก2ต้นก็พอนะครับ ต้นแรกนะครับเป็น ตอ หมากเมเปิ้ลนะครับ แล้วเราก็ ตั้งทรงไว้ และพอไม่มีเวลานะครับ นี่ไม้อมลวดเลย ตอนนี้ก็ จะปล่อยให้กิ่ง โตกิ่งเริ่มขยายก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากขั้นตอนที่เข้าลวดเสร็จ พอไม้เริ่มอมลวดนะครับ นี่ เราก็จะ คลายลวดออกแล้วก็ ปล่อยให้กิ่งโตจนได้ขนาดแล้วเราก็ ตัด ทดเท่าที่ต้องการนะครับ แบบนี้ แบบนี้ อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูต้นนี้กัน เดี๋ยวก่อนที่จะ คลายลวดออกนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าเผื่อจะ ได้กิ่งอะไรเพิ่มขึ้นไหม นี่ จะเอาใบแค่ช่วงโคนๆออกนิดเดียวนะครับ เพื่อที่จะ ทำงานสะดวกคือเข้าลวดแล้วก็มอง รูปทรงให้มัน เห็นได้แบบชัดเจนกว่านะครับ ก็จะเอา ใบออกแค่ช่วงตรงโคนนิดนึงนะครับสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ อันนี้ถ้ายังจะอยากได้ขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่ต้องเอายอดออกนะครับ เอาแค่นี้ออกก็พอ นี่นะครับ นะครับบรรยากาศนั่งทำไม้มืดๆก็เย็นสบายนะครับ วันที่ไม่มียุง วันมียุงก็ ยกไปทำในบ้านนะครับ พอยกไปทำในบ้านจะไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ นี่ก็เป็นต้น หมากเมเปิ้ลนะครับ เป็นไม้ที่ ผมว่า น่าเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ สามารถ ปักชำได้นะครับ เพื่อนๆหาต้นที่เป็นแม่พันธุ์มาแล้วก็ ตัดกิ่งเล็กๆมาปักชำ ไม่นานเกินไปก็ได้เล่นแล้วนะครับ แต่ที่ไม่นานไม่นานนี้ต้อง ปีขึ้นนะครับ ถ้าเกิด ใครจะเลี้ยงจาก กิ่งชำนะครับ อย่างน้อยต้อง ใช้เวลาอยู่ละ เพื่อให้ ไม้ที่ เล็กๆเท่าไม้จิ้มฟันไม่มีโครงสร้างอะไรเลยเริ่มแบบ มีโครงสร้างมีรูปทรงที่เป็น เอกลักษณ์ของแต่ละต้นนะครับ ถึงจะ ไม่นานมากนี่ก็มีหลักปี2ปีนะครับ ถึงจะแบบได้ตอมา เล่นนะครับ แต่ว่า ก็สามารถทำเล่นได้ไม่ต้องซื้อแบบค่อยๆรอไปได้ ว่าระหว่างทางก็ฝึก จัดรากเป็นช่วงๆได้นะครับ พอ เลี้ยงไปสักพักมีรากมีอะไรก็ยกมาจัดแล้วก็คอยแบบ ดูเป็นช่วงๆได้ครับ จะ ได้ฝึกสร้างแล้วก็เห็นพัฒนาการของไม้ไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยมีใครแวะมาเท่าไหร่นะครับ ช่วง ตั้งแต่หลังโควิดก็ยังไม่ค่อยมีแวะมามากมีนิดหน่อย แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงลูกนะครับ เดี๋ยวไว้ตอนลูกเปิดเทอมอาจจะมีเวลาหน่อย นี่นะครับ นี่ ดู ลวดที่เรา เข้าไว้ในคลิปที่ถ่ายมานะครับ ยังเป็นกิ่งเล็กๆแบบ นี้อยู่เลยนะครับ นี่พอมัน ใหญ่ขึ้นนะ มันจะแน่นลวดละ มันจะโตต่อไม่ได้นะครับ ก็ค่อยๆแกะออกนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะ ฝึกเลี้ยงไม้จาก กิ่งชำนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่คราวนี้ก็รอปล่อยโตนะครับ มันก็จะ เริ่มมีรูปทรงขึ้นมานะครับ บางทีไม่ต้องทำอะไรก็ ยังทำอะไรไม่เป็นอย่างน้อยชำไว้ก่อน พยายามเลี้ยงให้ไม้สมบูรณ์ อย่างน้อยก็มา ตัด เริ่มทำใหม่ได้ อย่างนั้นก็ได้ขนาดนะครับ ขนาดตอขนาด อะไรที่ ยังไงก็ต้องรอเวลา นี่นะครับ เดี๋ยวเอาลวดออกให้หมดแล้วถ่ายมากันอีกทีนะครับ ก็ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอา ลวด ออกไว้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวลองปล่อยให้โตกัน นี่มันโตต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่า เนี่ยครับ อมลวดไปนิดนึง มันไม่สามารถโตต่อได้แล้ว ผมต้องแกะลวดออกก่อน หลังจากนี้ก็ปล่อยนะครับ แล้วก็เข้าลวดอีก2กิ่งนี้ให้มัน3กิ่งนี้ให้มีลีลาแบบนี้นะครับ คราวนี้ก็ปล่อยโต อันนี้คือ ตั้งทรง ครั้งที่1เสร็จแล้วก็ปล่อยไปนะครับ พวกนี้ก็ ยิ่งปล่อยยาวเท่าไหร่ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ รอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ พอกิ่งมันใหญ่ได้ขนาดจะตัดทดแล้วก็ตั้งทรงใหม่เดี๋ยวจะถ่ายมาฝากอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับต้นนี้ สวัสดีครับ